สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตเรื่องราคาเหล็กนิดนึงนะครับเอาเป็นเหล็กเส้นโครงสร้างแล้วก็ เหล็กกล่องกัลวาไนท์กับเหล็กดำนะครับผมจะเลือกเอาเป็นบางอย่างนะครับ 3-4 รายการนะครับ เอาเป็น งานต่างจังหวัดนะครับเป็นงานแต่อุดรธานีทางภาคอีสานนะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้เหล็กอยู่ก็ไม่เกินนี้ครับประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเหล็กกัลวาไนท์นะครับ เป็นงานแบบบ้านๆนะครับผมจะเอาเหล็กกัลวาไนท์กับเหล็กดำมาเทียบด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องเหล็กเส้นก่อนแล้วกันนะครับว่าวันนี้ราคาเหล็กอันนี้ที่อำเภอหนองหานอุดรธานีนะครับวันที่21เดือน2 2566นะครับความยาวเส้นละ10เมตรนะครับ มีเหล็กข้ออ้อย16มิลนะครับวันนี้ราคาอยู่ที่395บาท 15.78 กิโลนะครับ เหล็กข้ออ้อย12มิล 8.8 กิโล SD 40นะครับ225บาทต่อเส้นหนึ่ง เหล็กเส้นกลม9มิลนะครับ 4.9 กิโลใน130บาทแล้วก็เหล็กเส้นกลม6มิล60บาทนะครับต่อเส้นแล้วก็มีเหล็กวายเมตรนะครับผมเหล็กวายเมตรนี่ ตา20นะครับ100ตารางเมตรนะครับม้วนหนึ่งก็2,980บาทนะครับก็ตกตารางเมตรหนึ่งก็29-30บาทนะครับประมาณนี้ต่อมาเป็นเหล็กกัลวาไนท์นะครับ ยาวเส้นละ6เมตรนะครับเหล็กกล่อง4คูณ2นิ้วมิล 89.2 กิโลใน705บาท4คูณ2นิ้วมิล5 16.8 กิโล610บาทแล้วก็4คูณ2นิ้ว มิล2 14กิโลนะครับผม14กิโลนี่ก็515บาทแล้วก็เหล็ก3คูณนิ้วครึ่ง มิล 84.5 กิโลใน525บาท ข้อ5 3คูณนิ้วครึ่งมิล5 12.4กิโล460บาทนะครับผมนี่คือราคาวันนี้ก็ยังคงที่นะครับผมจากเมื่อ10กว่าวันที่ผ่านมานะครับต่อมานะครับผม ก็เป็นข้อ6นะครับเป็นเหล็ก2คูณนิ้ว หนามิล8นะครับผม 9.8 กิโลเนี่ย353บาทต่อเส้นนะครับเส้นละ6เมตร ข้อ7นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผมหนา 1.5 มิล 8.7 กิโลเนี่ย325บาทแล้วก็1นิ้วคูณ1นิ้ว หนา 1.5 มิลนะครับผม 5.7 กิโลเนี่ย210บาทนะครับผมอันนี้เป็นเหล็กกัลวาไนท์นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกับเหล็กดำให้ดูนะครับ เอาเฉพาะที่ผมใช้หลักๆกันนะครับผมจะได้เอามาหลายรายการนะครับผม ที่ใช้หลักๆนะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้อยู่ประมาณนี้ต่อมาเหล็กกล่องดำนะครับยาวเส้นละ6เมตร4คูณ2นิ้วมิล 89.3 กิโลเนี่ย685บาท ถูกกว่าเหล็กกัลวาไนท์อยู่นะครับถูกกว่าอยู่10กว่าบาทอยู่นะครับผมต่อมา4คูณ2นิ้วมิล5นะครับผม 16.5 กิโลใน585บาท3คูณนิ้วครึ่งมิล 84.5 กิโลใน515บาท3คูณนิ้วครึ่งมิล 52.7 กิโล445บาท2คูณนิ้ว 1.5 มิล 7.9 กิโลใน290บาทต่อเส้นนะครับผม คือเส้นหนึ่งก็ยาว6เมตรเหมือนกันนะครับเป็นเหล็กดำนะครับเหล็กดำเราก็ก่อนทำงานก็มาทาสีกันสนิมอย่างเงี้ยนะครับราคาก็จะถูกกว่านิดนึงนะครับผม แล้วก็ข้อ 6 นะครับ นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผมเป็นเหล็กกล่องนะครับมิล5 8.6 กิโลใน322 บาทต่อเส้นหนึ่ง ข้อ 7 นิ้วคูณนิ้ว มิล5 5.6 กิโลใน203 บาทต่อเส้นหนึ่งก็จะถูกกว่า เหล็กกัลวาไนท์อยู่ 7 บาทนะครับตัวนิ้วคูณนิ้วนะครับผมคือราคาแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม ไม้เชิงชาย 8 นิ้วคูณ 4 เมตรดูร่านะครับตัวเดียวนะครับผมความหนาอยู่ที่มิล6สีซีเมนต์เนี่ย248 บาทต่อเส้นอันนี้ที่โกบอนนะครับผม ครับอันนี้เป็นที่อำเภอหนองหานอุดรธานีนะครับส่วนใหญ่จะเป็น แถวภาคอีสานนะครับงานที่ผมทำส่วนใหญ่ก็จะใช้เหล็กประมาณนี้นะครับความหนาอยู่ที่สูงสุดก็อยู่ประมาณมิล8 2 มิลแต่ว่าเหล็กเนี่ยมีความหนามากกว่านั้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่งานบ้านๆนะครับผมก็จะใช้เหล็กอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาไว้เพื่อไปเปรียบเทียบเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่ กำลังซื้อเหล็กจะสร้างบ้านนะครับผมเอาไว้เผื่อจะได้เตรียมงบเตรียมอะไรได้ถูกนะครับราคาเหล็กเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับราคาก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับผมประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับบางที่ก็อาจจะต่างกันหลายบาทอยู่นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแล้วแต่พื้นที่ลองไปถามราคา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาเนี่ยครับอาจจะไม่เหมือนกันอยู่ที่น้ำหนักเหล็กด้วยนะครับผมเนี่ยอย่างผมใช้ เหล็กตัวนี้นะครับเป็นเหล็ก4 นิ้วกับเหล็กนิ้วหนึ่งอย่างนี้นะครับก็น้ำหนักก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม คิดว่าน่าจะพอเป็นแนวทางได้นะครับเอาไว้สำหรับท่านใดที่กำลังสร้างบ้านนะครับลองดูนะครับตั้งงบได้ถูกเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับต้องขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ